ฮ่าเพิ่งว่ายน้ำเสร็จ เหนื่อยจังเลย ไปหาอะไรกินดีกว่า ฮ่าเพิ่งล้างจานเสร็จไปว่ายน้ำเล่นซะหน่อยดีกว่า โอ้ย โอ้ย เจ็บจังเลยยายชูการ์บราวนี่ วิ่งมาจากดู โอ้ย เจ็บจังเลยอะ อะไรมาชนชูการ์บราวเนี่ย ฮะ นี่มันฉันนี่นา ทำไมอะทำไมอะฉันออกมาอยู่นี่ได้ยังไงอะนั่นน่ะสิจ๊ะชูการ์บราวก็งงทำไมอะทำไมชูการ์บราวเห็นชูการ์บราวล่ะ งงไปหมดแล้วเนี่ย แย่แล้วชูการ์บราวสงสัยเราจะสลับตัวกันน่ะคงจะโขกกันแรงไปหน่อยทำไงดีอะ หูไม่เอานะเขาไม่อยากเป็นเปปเปอร์มินต์นะ ทำไมยะเป็นฉันมันเป็นยังไงเหรอสวยแจ่มอย่างเงี้ยเด็กๆชอบนะรู้ไหม จ้าฉันก็ไม่ได้ว่าไม่สวยแต่ฉันอยากเป็นชูการ์บราวนี่นามามาขอโขกหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นสิขอตั้งตัวนิดนึง อ่ะมามาโขกก็โขกเผื่อจะหายหนึ่งสองสามโอ๊ย ไม่เห็นหายเลยเอาอีกหนึ่งสองสามโอ๊ย เอาอีกหนึ่งสองเดี๋ยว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 จะหัวแตกซะก่อนค่อยๆนั่งคิดก่อนไหม รู้แล้ว โทรถามเพื่อนๆไหมเพื่อนๆมาช่วยดีกว่า หยุดเลยไม่ต้องโทรเลยมีเรื่องตลอดอายเพื่อนน่ะห้ามบอกใครนะรู้ไหมคิดกันเองเดี๋ยวก็ได้ เปปเปอร์มินต์มั่นใจเดี๋ยวเราต้องหายเอง จ้าจ้าตามใจชูการ์บราวก็อายเหมือนกันน่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันคิดก่อนนะ นี่นี่เปปเปอร์มินต์ นั่งให้มันรักษาลุคของชูการ์บราวหน่อยได้ไหมดูสินอนอะไรก็ไม่รู้ยกแข้งยกขา ขอหน่อยนะ นั่งท่านี้มันท่าประจำตัวคิดอะไรดีๆออกก็ท่านี้แหละไม่มีใครมาเห็นหรอก หิวจัง มาให้ชูการ์บราวหาอะไรให้กินดีกว่า สวัสดีค่ะลุงด้วงทำอะไรอยู่คะ
อ๋อบับเบิ้ลกัมลุงด้วงกำลังกดขนมอยู่ กินกับลุงด้วงไหมล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะบับเบิ้ลกัมหิวมากขอไปกินอะไรหนักๆก่อนนะเดี๋ยวอิ่มแล้วจะมากินขนมด้วย จ๊ะเอ๋สาวๆว้ายบับเบิ้ลกัมมาเปปเปอร์มินต์เอ้ยชูการ์บราวนั่งดีๆเดี๋ยวนี้นะ สวัสดีจ้าบับเบิ้ลกัมพอดีว่าไม่ค่อยสบายเลยนอนพักนิดนึงเอาแย่เลยบับเบิ้ลกัมหิวว่ะพักเสร็จแล้วหายป่วยยังอ่ะทำอะไรให้บับเบิ้ลกัมกินหน่อยสิชูการ์บราว ฮะ ทำของกินเลยเหรอก็ใช่อะสิจ๊ะหิ้วท้องมาเพราะอยากกินฝีมือชูการ์บราวเลยนะนะนะ อยากกินพิซซ่านะนะเออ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 อืมอืมเอาไงดีอ่ะได้ทำก็ทำไปเดี๋ยวชูการ์บราวทำให้ไปครัวเลยจ้ะฮะแน่ใจเหรอ ไม่ต้องทำเผื่อเลยนะ เออบับเบิ้ลกัมอุปกรณ์ไม่ครบอะนะ รสชาติแปลกนิดนึงไม่ต้องงงนะจ๊ะ แหม แปลกยังไงก็อร่อยอยู่แล้วแหละ บับเบิ้ลกัมรู้ จัดมาจ้ะ ทานให้อร่อยเลยนะ พิซซ่ากับขนม อ้ำแวะ โอ้ยทำไมรสชาติเป็นอย่างนี้เนี่ย ขออนุญาตทิ้งนะ ไหนลองขนมหน่อยสิ อ้ำแวะ โอ้ยไม่ไหว นี่ชูการ์บาวอยู่กับเปปเปอร์มินต์มากไปหรือเปล่าทำไมฝีมือตกขนาดนี้เนี่ย ขนาดบับเบิ้ลกัมหิวๆนะกลืนไม่ลงเลย เอ๊ะก็บอกแล้วไงอุปกรณ์ไม่ครบแปลกนิดนึง ไม่นิดนึงอะไม่ไหวเลยบับเบิ้ลกัมขอตัวไปหาอะไรกินข้างนอกดีกว่านะ เดี๋ยวอิ่มไว้จะมาเล่นด้วย ไปละจ้ะบาย เอาไงดีล่ะ ดูสิ ดีนะบับเบิ้ลกัมจับไม่ได้อะ ใจเย็นใจเย็นชูการ์บราวเดี๋ยวก็คิดออก นั่งคิดต่อไป ฮะน้ำตาลหมด สาวสาวบายคงมีละ ไปขอซะหน่อย หวัดดีจะด้วง เล่นน้ำเหรอ
ใช่ครับสวัสดีครับป้าป้าเสมอ
โอ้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 ติ้งนอง สาวสาวขอน้ำตาลหน่อยจ้า ป้าป้าเสมอป้าป้ามา ดีใจจังเลยค่ะป้าป้าเสมอช่วยด้วย ช่วยเราสองคนด้วย เป็นไรกันจ้าสาวสาว เราสองคนสลับร่างกันค่ะ เนี่ยชูการ์บราวเอง ส่วนที่นั่งสวยอยู่ตรงนั้นนะเปปเปอร์มินต์แหมยายชูการ์บราวฉันก็สวยนะจ๊ะ เปปเปอร์มินต์ก็สวยแบบเปปเปอร์มินต์ไง ฮะ สลับร่าง เราทำไมไม่ไปหาป้าป้าที่บ้าน นั่งทำอะไรกันอยู่ ก็อายอะค่ะ ทำเรื่องทุกทีเลย กะจะหายกันเองก็ไม่หายสักที ป้าป้าช่วยหน่อยนะคะ ได้ได้ เดี๋ยวป้าป้าปรุงยาให้เลย เดี๋ยวป้าป้าไปปรุงในห้องครัวให้นะ นี่นี่ต้องใส่ตัวนี้นิดนึง ติ้ง เออ เรียบร้อย นี่เลยสาวๆ จับมือแล้วกินกันทีละคนนะ เรื่องแค่นี้เอง จิ๊บจิ๊บ จิ๊บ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  จิ๊บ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  โอ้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 ปิ้ง โอ้ กลับมาแล้ว ดีใจจังเลย คิดถึงร่างตัวเองเหลือเกิน ไปอึดอัดอยู่กับเปปเปอร์มินต์ตั้งนาน แหมเธอ ฉันก็ดีใจเหมือนกันแหละ ไปอยู่ในร่างสาวแอ๊บแบ๊วนี่เหนื่อยจะแย่ ขอบคุณมากนะคะป้าป้าสเมิร์ฟไม่เป็นไรจ้ะสาวๆ ทีหลังอย่าลืมนะ มีอะไรอ่ะนึกถึงป้าป้าก่อนเลยป้าป้าช่วยได้ ตอนนี้นะ ไปหยิบน้ำตาลมาให้หน่อยป้าป้าจะเอากลับไปทำกับข้าว ได้เลยค่ะ
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ